วันนี้เราจะมาพูดถึง backdrop กันนะครับ ก็อันนี้มีคนถามเข้ามานะครับว่าหาซื้อจากที่ไหนนะครับ ก็อันนี้ผมขอตอบเลยนะครับว่าผมไม่ได้ซื้อมานะครับ อันนี้ผมทำเองขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นรูปยันหาวัสดุทั้งสติกเกอร์และตัวป้ายนะครับ ก็ backdrop นี้ก็คือพื้นหลังที่เอาไว้ใช้ถ่ายรูปคู่กับโมเดลนั่นเองนะครับ ก็ คือการที่มี backdrop เนี่ยคือ มันจะทำให้ภาพออกมาสวยมากขึ้นนะครับไม่ โดยเฉพาะการถ่ายรูป โมเดล นะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ผู้ถ่ายด้วยนะครับ ก็ วัสดุที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็คือแผ่นพลาสวูดขนาด 3 มิลนั่นเองนะครับ ก็จะถึงเนี่ยมันอาจจะดูบางๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดใช้ มิลที่แบบหนาๆขึ้นนะครับ มันก็แบบ มันจะไม่งอแบบนี้นะครับ จะไม่อ่อนแอนะครับ ก็ แนะนำให้ใช้ขนาด 3 มิลถึง 5 มิลเลยนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ที่ตามร้านพวกขายวัสดุนะครับ ก็ ส่วนรูปที่เห็นเนี่ยคือรูปท้องฟ้านะครับ อันนี้ผมโหลดมานะครับ อันนี้ปริ้นผมก็จะปริ้นออกมาครับ ทีนี้จะปริ้นใส่อะไรก็คือต้องปริ้นใส่สติกเกอร์อย่างเดียวครับปริ้นใส่กระดาษไม่ได้ เพราะว่ากระดาษมันจะทำให้ไม่สวยนะครับ ก็การที่ปริ้นใส่สติกเกอร์เนี่ยนะครับ มันจะทำออกมา มันทำให้ดูสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทนทานด้วยนะครับ ก็ ต่อมาวัสดุที่ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือสติกเกอร์ PVC นะครับ อันนี้จะ มีความทนทานนะครับ ต่อให้เจอแดดหรือโดนน้ำยังไงก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ เนี่ยผมก็ปริ้นใส่สติกเกอร์ PVC ออกมานะครับ แล้วก็เอามาเคลือบเงาหรือเคลือบด้านก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาเมาส์กับใส่แผ่นแบบนี้อีกทีนะครับ ก็ทุกคนจะเห็นใน คลิปรีวิว SSF แต่ละตัวเนาะว่า จะมีพื้นหลังแล้วก็รูปตึก ด้วยนะครับ ก็อันนี้ทั้งหมดผมก็เป็นคนคิด แล้วก็เป็นคนถ่ายขึ้นมาเองเลยครับ ก็ นะความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ จริงๆจะหารูปอื่นมา ก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ท้องฟ้าก็คุณก็ไปโหลดหรือถ่ายมาก็ได้ครับ แล้วมาปริ้นใส่สติ๊ก เกอร์ แล้วก็เอาเมาส์ใส่แผ่นป้ายอีกทีนะครับ จะได้ backdrop แบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องหาอะไรมาตั้งด้วยนะครับ ก็ อันนี้ มันต้องมีฉากหลังตั้งนะครับ นอกจากว่าคุณจะทำ ฐานด้านหลังมาตั้งอีกทีนะครับ อันนี้ภาพอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือแผ่นพลาสวูด3 มิลกับสติกเกอร์ PVC นะครับ นี่ผมก็ไปดาวน์โหลดมาปริ้นเหมือนกันนะครับ ก็คืออยากได้รูปไหนก็คุณก็ปริ้นมาแค่นั้นเองครับ อยากได้ท้องฟ้า ตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอน ไหนก็แล้วแต่นะ คุณก็ไปโหลดรูปมาแล้วก็ เอามาปริ้นกับอะไรก็ต้องปริ้นกับพวกระบบ outdoor นะครับ outdoor มันจะทนทานกว่านะครับไม่แนะนำให้ปริ้น inkjet นะผมลืมบอกเลยนะถ้าปริ้น inkjet อ่ะมันจะไม่ทนทานนะ แล้วก็ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็เอามาเคลือบแล้วก็มาเมาส์ใส่แผ่น นะครับ ก็จะได้ backdrop แบบนี้มานะครับก็โอเคนะผมมาบอก เพียงแค่นี้นะครับนะเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่กำลังหา backdrop หรือพื้นหลังนะครับ โอเคสวัสดีครับ